ครับกลับมาพบกันช่วงนี้ครับท่านผู้ชม ก็อย่างที่ผมได้เกริ่นเมื่อช่วงที่แล้วครับว่าล่าสุดนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาตินะครับได้ออกมาตรการออกมาเพื่อที่จะดับความร้อนแรงนะครับของภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ขณะนี้เรียกว่าโตวันโตคืนนะครับอย่างล่าสุดที่ทางท่านดร.โสภณ พรโชคชัยนะครับท่านได้ออกสำรวจล่าสุดนี้ก็เรียกว่าเดือนตุลาคมครับท่านผู้ชม ราคาอาคารชุดเนี่ยราคาไอ้บรรดาเดือนตุลาคมโครงการเกิดใหม่เนี่ยนะครับมีทั้งหมดประมาณ52โครงการครับโดยเฉพาะกลุ่มอาคารชุดระดับราคาไม่เกิน3ล้านบาทเนี่ยเรียกว่าเป็นกลุ่มใหญ่เลย สำหรับ บรรดาสินค้าใหม่ที่ออกตลาดในช่วงเดือนตุลานะครับเรียกว่ารวมๆแล้วเนี่ยเงินประมาณไอ้ รวมๆยูนิตแล้วประมาณ 17,375 หน่วยนะครับมูลค่าการพัฒนาโครงการก็อยู่ที่ประมาณ 42,000 ล้านบาทนะครับซึ่งในจำนวนนี้ครับท่านผู้ชมปรากฏว่าประมาณหมื่นกว่าหน่วยครับ 10,477 หน่วยครับหรือ 60% นี้เป็นอาคารชุดนะครับทั้งหมดทั้งปวงก็คงจะต้องหาคำตอบครับว่าสินค้าที่ออกมามากขนาดนี้จะส่อทิศทางหรือส่งสัญญาณอะไรบ้างนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางท่านดร.โสภณก็ได้ออกบทวิเคราะห์นะครับว่ายังไม่มีฟองสบู่ในภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์วันนี้ผมก็เลยได้รับเชิญนะครับผมเรียกว่าเชิญท่านดร.โสภณนี้ มาพูดมาคุยกับท่านผู้ชมในประเด็นอสังหาริมทรัพย์นะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับทางด้านของมาตรการของแบงก์ชาตินะครับว่าครั้งนี้ จะมีผลในการที่จะดับความร้อนแรงในปัจจุบันหรือเป็นการดับความร้อนแรงในอนาคตนะครับไปรู้จักกับทางดร.โสภณครับสวัสดีครับท่านดร.โสภณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับต้องขอบคุณนะครับวันนี้
ยินดีครับ
มาให้ความข้อมูลนะครับกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับคงคิดว่าคงไม่ใช่แขกนะครับคงวิทยากรประจำแล้ว
ครับยินดีครับ ครับก็ยินดีครับ
ครับคือเห็นบอกล่าสุดออกบทสำรวจออกมาครับท่านดร.ว่า
ครับ ครับ
เฉพาะเดือนตุลาเดือนเดียวเนี่ยมีหน่วยอสังหาใหม่ๆเนี่ยนะครับออกมาตั้งเกือบ 20,000 หน่วย
ครับ
อยากให้ขยายความตรงบทสำรวจตรงนี้นิดหนึ่งครับ
ครับก็นี่ก็เป็น <coughs> ผลการสำรวจเฉพาะโครงการที่เกิดใหม่ในเดือนตุลาคมนะครับคือเราจริงๆสำรวจแทบทุกวันนะครับ
ครับ โอ้ครับ
แต่ว่ารายงานผลทุกๆเดือนนะจะได้รู้ว่าในแต่ละรอบของเดือนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ที่บอกว่ามีโครงการเกิดขึ้น52โครงการนั้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องเปรียบเทียบกับที่ผ่านๆมานะในแต่ละเดือนที่ผ่านๆมาเนี่ยเกิดขึ้นประมาณสัก
โอ้ครับ
20-30 โครงการ อาจจะประมาณสัก22
ครับ
23อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเดือนนี้เดือนตุลาคมเดือนเดียวนะสงสัยจะไปดูหมอมาพร้อมกัน
ทะลุเลย <laughs> ครับ
นะหรือว่าก็เลย เสก
เอาเลยเดือนนี้แหละ
พร้อมกันเลยเนี่ยครับแล้วก็รวมมูลค่าตั้ง
ครับ
42,000 ล้าน 42,846 ล้านนี่คาดว่า
ครับ
มันจะประมาณสัก2เท่าของปกติประมาณสักปกติประมาณสัก 15,000 ถึง 20,000 ล้าน
โอ้ครับ
อันนี้ถึง 42,000 ไปเลยเนี่ยครับ
โอ้โหครับ
อันนี้แสดงว่าเกิดขึ้นมาเยอะเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมองในแง่ของจำนวนหน่วยนี่ก็ประมาณ
อืม
17,000 กว่าหน่วยบางเดือนก็เกิดแค่ 3,000 5,000 6,000 8,000 เนี่ยแต่ว่าเดือนนี้ตั้ง
อืม
17,000 เนี่ยนะครับก็ถือว่ามากผิดปกติ
อืม
อาจจะสอดรับกับที่ทางแบงก์ชาติบอกจะเกิดฟองสบู่อะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้ว
อืม
ถ้าภาพโดยรวมแล้วทั้งปีเนี่ยมันก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับคือจริงๆแล้วอาจจะเริ่มมีการเติบโตขยายตัวของตลาดอสังหาริมทรัพย์แต่ถ้าในแง่ที่ว่าจะฟองสบู่แตกดังโพละขึ้นมาทำให้อสังหาริมทรัพย์นี่ใครต่อใครก็เทขายออกมาราคาตกอันนี้คงไม่ถึงขนาดนั้นครับเพราะว่าที่เปิดตัวขึ้นมานี่
ครับ ครับ อืม อืมครับ ครับ
ขายดีเหลือเกินครับนึกว่าปอเต็กตึงแจกข้าวหรืออะไรพวกนี้
อืม <laughs> ครับ
นะครับจะมีคนซื้อกันเยอะอะไรเงี้ยนะครับ
อืมเป็นพวกแคมเปญหรือเปล่า
ครับส่วนหนึ่งก็
ไปกระตุ้นความต้องการ
คืออุปทานเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นอุปสงค์คือจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ อืม
บ้านอย่างบ้าน BOI เนี่ยครับบ้านราคาต่ำกว่า
ครับ
1,200,000 บาทถ้าเป็นบ้านแนวราบ
ครับ
ถ้าเป็นคอนโดไม่เกินล้านเนี่ยจริงๆในปี 2552 น้อยมากเลย
ครับ
นะเพราะว่ามันไม่มีการส่งเสริมแต่จริงๆ demand มี
อืม
จำกัด
ครับ
ปี 51 ก็มากกว่าปี 52 แต่ก็ยังน้อยอยู่มีปี 50 ที่มากพอๆกับปี
อืม
53 เนี่ยครับ
ครับ
พอปี 53 นี่เกิดขึ้นมากันใหญ่เลยเนื่องจากว่ามีแรงกระตุ้น
ฮะ
จากผู้ประกอบการว่าถ้าซื้ออันนี้ได้ของถูกนะเนื่องจากเขาก็ได้รับส่วนลดภาษีอะไรเงี้ยนะครับก็เลยสร้างของถูกมา
อืม อ๋อส่งเสริม
ก็เลยมีคนซื้อไปเพื่อที่จะเก็งกำไรหรือขายต่อ
โอ้ครับ
คือขายเก็งกำไรมี2อย่างคือ1ก็ขายต่อไปหรือ2ก็ปล่อยเช่า นะก็เลยมีคนทำขึ้นมาอย่างนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับ
อืม
นี่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งจริงๆในแง่นึงก็เป็นข้อดีว่าบ้านเรานั้นก็มีแรงดึงดูด
อืม ครับ
มีคนสนใจมาถ้าเกิดบ้านเรามีแต่แบบสงครามสู้กันไม่มีใครสู้เอาไม่มีใครซื้อเด็กก็แย่ไปแบบหนึ่ง
อืมก็ย่ำแย่
แต่ถ้าเกิดซื้อมากจนเกินไป
อืม
กลายเป็นแมวแมงเม่าบินเข้ากองไฟนี่ก็น่าห่วงอีกแบบหนึ่งเหมือนกันแต่ก็ยังดีกว่าประเภทที่หนีตายแบบเขมรอะไรเขมรแตกในสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืมครับแต่จะพูดถึงว่าถ้าในแง่ของมาตรการที่ทางแบงก์ชาติออกมาเนี่ย
ครับ
มันจะไปดับตรงในส่วนสินค้าใหม่ๆนี้ได้บ้างไหม
จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับปกติ
คิดว่า ไม่เป็นงั้นนะครับ
ธนาคาร พาณิชย์ก็ปล่อยกัน 90-95% อยู่แล้วประเภทที่ปล่อยถึง
อ๋อครับ
100% ใจถึงก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่น้อยมากนะแต่ส่วนมากก็จะเราๆเนี่ยครับแต่ก็อาจมีแนวโน้มว่าต่อไปเกิดการปล่อยกันถึง100
อ๋อครับ อืม อืม
120แบบอเมริกาก็จบเพพอดีได้เหมือนกันนะแต่นี่ก็เท่ากับเป็นการการันตีว่าคุณจะปล่อยได้ถึง
อืม
90-95% ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดยปกติเราควรจะมีเงินดาวน์สัก
อืม
20% ปล่อยแค่ 80 แต่นี่กดเข้าไปถึง
ใช่ อืม
90-95 ก็ถือว่าสูงมากแล้วอันนี้เป็นเท่ากับเป็นการการันตีว่าทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับซึ่งในแง่หนึ่งถ้ามองในแง่วินัยเนี่ยอาจจะ
อืม อืม ครับ
จริงๆถือว่ายังหย่อนยานก็ได้เนี่ยนะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราไปหักห้ามเนี่ยผู้ประกอบการอาจจะไม่ชอบใจก็ได้เพราะถือว่าเรากำลังวัวเขาจะหาหมูเขาจะหามเอาการไปสอดได้แต่ถ้าเป็นอย่างเมืองจีนที่เขาห้ามเลยนะถ้าคุณซื้อบ้านหลังที่1 กู้ได้แค่
อืม ไม่ค่อยพอใจอืม อืม ครับ อืม ครับ
80% ซื้อหลังที่2กู้ได้แค่
อืม
50% ซื้อหลังที่3ห้ามกู้
อืม อืม
ตอนหลังก็ยังมีคนว่าผมไม่กู้ผมก็ให้ภรรยากู้ให้ลูกกู้แทนอะไรอย่างนี้
อืม
ก็เลยมีมาตรการใหม่หนึ่งครอบครัวให้ซื้อใหม่ได้หนึ่งหลังเท่านั้นเอง
อืม
อันนี้เป็นการดัดมาห้ามซื้อห้ามเก็งกำไร นะอันนี้ก็เป็นหรือว่าห้ามสร้างโครงการใหญ่ๆให้แต่ทำแต่โครงการเล็กๆจะได้ไม่มีอุปทานในตลาดเยอะอะไรอย่างนี้แต่บ้านเราอาจจะไม่ค่อยกล้าทำถึงขนาดนั้นแต่จริงๆ
อืม อืม อืมครับ
ถ้าเราจะแก้ไขปัญหาจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นลักษณะว่าเราก็มีมาตรการการคุ้มครองเงินดาวคู่สัญญาเนี่ยซึ่งเป็นกฎหมายอยู่แล้วแต่ว่าเป็นกฎหมายที่เราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เช่นผู้ประกอบการกับผู้ซื้อบ้านตกลงว่าจะทำ
อืม ครับ
escrow account ก็คือการพรบคุ้มครองคู่สัญญาเนี่ยว่าเงินดาววางแล้วแล้วไม่หายไปไหนแน่นอนเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าตกลงสองฝ่ายร่วมกันถึงจะทำแต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะทำหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ทำก็ไม่ต้องทำไอ้อย่างนี้นี่
อืม
มันยังไม่มีหลักประกัน
อืมครับ
ถ้าเรามีหลักประกันเนี่ยว่าเกิดว่าถึงจะร้อนแรงขนาดไหนเงินดาวก็ไม่สูญหาย
ครับ
นะที่เรามีมาตรการอันนี้เนี่ยน่าจะดีกว่าที่เราจะไปออกมาตรการเรื่อง
ไปออกมาเพิ่มเงินดาว
เงินดาวหรือเรื่อง 90-95% ก็ปฏิบัติกันนี้กันอยู่แล้วครับ
อืม อืมครับเอ๊ะจริงๆนี่ไอ้ดูเหมือนว่าไอ้หมื่นกว่าหน่วยเนี่ยนะครับปรากฏว่าเป็นอาคารชุดซะเป็น 10,400กว่าหน่วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ที่เหลือเรียกว่าเป็นบ้านราบแนวราบ
อ๋อใช่ครับ
ครับตรงนี้ส่งสัญญาณอะไรดรครับ
อันนี้ก็ คือที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็กลัวครับว่าเนี่ยมีอาคารชุดเนี่ยปีนี้ว่าจะเกิดขึ้นมา
ครับ
70,000 ถึง 75,000 หน่วย
ครับ
นะแต่จริงๆผมก็ทำให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้เห็นตัวเลขจริงๆที่เราสำรวจมาว่ามันน่าจะมีแค่ประมาณไม่เกิน 40,000 หน่วย
อืมครับ
นะแต่ถ้าเกิดถึงรวมล่าสุดเดือนนี้ไปด้วยเนี่ย
ครับ
มันก็คงจะปีทั้งปีคงไม่เกินสัก 42,000 หน่วยเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งมันก็ถือว่าไม่มากนัก
ไม่ถือว่าเยอะ
นะถือว่าไม่มากนักครับเพราะว่าที่บอกว่า
อืม
70,000 กว่าเนี่ยแต่นี่มีแค่ 40,000 50,000เนี่ย
ครับ
30,000 กว่า 40,000 เนี่ยนะครับ
อืม
ถือว่ายังน้อยแต่ยังไงก็ตามเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยให้มีการซื้อขายกันไปโดยที่ไม่คิดอะไรมากเนี่ยครับก็ต้องมีมาตรการอย่างที่ว่ามีการคุ้มครองเงินดาวหรือไม่ก็
อืม
สร้างทำเลใหม่อย่างเช่นว่า
อืม
สุขุมวิทคนสนใจซื้อกันเยอะเพราะว่ามันไม่มีทำเลอื่นที่มีรถไฟฟ้าถ้าเรามีแถวลาดพร้าวมีนะถ้าเกิดแถวคลองผดุงกรุงเกษมมีแถวฝั่งธนจรัญสนิทวงศ์มี
อืม ครับ
นะหรือว่าพระเจ้าตากสินสมเด็จพระเจ้าตากสินถนนเส้นนั้นมีเนี่ย
ครับ
มันก็ยังมีโอกาสที่จะสร้างคอนโดในบริเวณอื่นราคาคอนโดก็ยังไม่ถีบตัวสูงขึ้นอย่างเช่นปัจจุบันนี้แต่ถ้าเกิดไปมีคอนโดไกลๆอันนี้อาจจะไม่ได้นะครับเช่น
อืม อืมเอ๊ยอย่าง ครับ อืม
บางบัวทองเนี่ยอาจจะไกลเกินไป
อืมเอ๊ะอย่าง52โครงการที่ทางท่านดร.โสภณไปสำรวจมาเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในแนวไหนฮะ
ครับ ก็อยู่ใกล้ๆรถไฟฟ้านี่แหละครับนะเพราะว่า
ครับ รถไฟฟ้านี่แหละใช่ไหมอ่าครับ
ทำเลอื่นมันเดินทางลำบากแต่จริงๆแล้วเนี่ย รถไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยก็ถือว่า ประสิทธิภาพนี่ก็เลยจุดสูงสุดไปแล้วเนี่ยเพราะว่าบางทีตกตอนเย็นเนี่ย
โอ้ครับ ครับ
ต้องรอรถไฟฟ้าขึ้นไม่ไหวเนี่ยครับเบียดไม่ไหวฮะใช่ครับนะต้องช่วงชิงกันเลยเนี่ยนะครับอันนี้ก็หนักใจเหมือนกันแต่ว่าอย่างน้อยสุดก็ทุกสถานีก็ไม่เกิน1
อ๋อมันแน่นอ๋อครับ <laughs> ครับ
นาที2 นาทีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นยกเว้นรถไฟฟ้าเสียอย่างวันก่อนรถไฟฟ้าเสียเนี่ยครับคนโกลาหลหมดเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นอาจจะเกิดขึ้นครั้งคราวได้ครับ
ครับ อืม อืม อืมครับเรียกว่าทำเลตามแนวรถไฟฟ้าก็ยังเรียกว่าเป็น
ใช่ครับ
ที่สนใจของทางคนที่จะซื้อ
ใช่ครับและส่วนมากก็เป็นพวก
อสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆอยู่
บริษัทมหาชนในตลาดหลักทรัพย์เปิดกันเยอะ
ครับ เปิดอืมใช่
นะเพราะว่าเราต้องสร้างผลงานแต่ตลาดเนี่ยครับแต่ว่าถ้าเราคิดในแง่ที่ว่าถ้าเกิด
อืม ครับ
ปล่อยให้ตลาดต้องเติบโต คนลักษณะไฟล์บังคับให้เติบโตปีหนึ่ง
ครับ
10% 20% 30% เนี่ย
อืม
มันจะมีธุรกิจอะไรที่มันเติบโตไม่หยุดขนาดนั้นถ้าเราไปโดยไม่เลิกมันอาจจะลงเหวได้อันนี้เป็นข้อที่ต้องระมัดระวังบ้างนะครับ
อืม อืมก็เรียกว่าแบงก์ชาติก็มีหน้าที่นะครับในการที่จะดูความเคลื่อนไหว
ครับ ครับแต่ที่จริง
ว่ามันมากเกินไปหรือไม่ใช่
จะมีหน้าที่เองที่ต้องไปหาข้อมูลเช่นไปหาข้อมูลดูว่าคนซื้อแล้ว
ครับ เพิ่มไหมครับ ครับ
มีอยู่จริงเท่าไหร่หรือว่าไม่ไปปล่อยเช่าเท่าไหร่จะได้กำหนดนโยบายถูกอย่างเช่นเมื่อก่อนตอนวิกฤตเศรษฐกิจคราวที่แล้วนู้นปี41
ครับ อืม ครับ
42เนี่ยครับคนซื้อคอนโดเนี่ย1 ใน 3ซื้ออยู่เอง
อืมครับ
อีก1ใน 3ซื้อไปปล่อยเช่าอีก 1 ใน
ครับ
3ยังว่างอยู่เลยแสดงว่า
อืม
ตรงกลุ่มเป้าหมายแค่1 ใน 3นั่นเองครับ
อืมดังนั้นเรื่องการเก็บข้อมูลก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับหน่วยงานรัฐนะครับดรพจน์ว่า
ใช่ครับ ถ้าไม่มีข้อมูลเราออกนโยบายแบบอย่างนั้นก็เท่ากับใช้ลางสังหรณ์แล้วไม่ได้ใช้
อืมลางสังหรณ์ใช่
ข้อมูลทำเต็มที่นะครับ
อืมใช่จริงๆน่าจะลึกไปถึงขั้นว่าซื้อเป็นหลังที่สองหลังที่สามนะดรนะ
ครับใช่ครับ
จะได้รู้ว่าไอ้จริงๆซื้อเพื่ออยู่หรือซื้อเพื่อขายต่อ
ใช่ครับหรือว่าเนี่ยมีคนซื้อแล้วมีคนเข้าไปอยู่จริงหรือไม่หรือบางทีมีคนอยู่เมื่อไหร่เป็นคนเช่า
นะครับ อืม ฮะ
ก็แสดงไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายเหมือนกัน
แสดงว่าคนซื้ออสังหาช่วงนี้เขาก็ไม่ได้ห่วงเรื่องว่ามีค่าธรรมเนียมการโอนค่าภาษีธุรกิจเฉพาะที่ลดลง
ครับ
ปัจจัยนั้นก็ไม่ได้มีผลในการตัดสินใจเขาเลย
ไม่ได้มีผลครับเพียงแต่ว่าสมัยก่อนตอนนั้นเนี่ยผู้ประกอบการท่านอาจจะอยากให้คงไว้อย่างน้อยก็ทำให้มียังดีกว่าไม่มีอะไรเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างเช่นมีการส่งเสริมการลงทุนอันนี้อาจจะได้
ครับ ครับ อื มครับ
กำไรมากกว่าการที่ไปส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับภาษีและค่าธรรมเนียมโอนด้วยซ้ำไปแต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยก็เป็นการช่วย
อ๋อ ครับ
ผู้ซื้อบ้านผ่านผู้ประกอบการอีกทีนึงเป็นการกินน้ำใต้ศอกผู้ประกอบการจริงๆเราควรจะไปลดหรือทำอะไรให้กับชาวบ้านคนซื้อโดยตรงน่าจะ
อืม อืม
เงินเข้ากระเป๋าหรือว่าเซฟเงินให้กับคนซื้อบ้านได้มากกว่าที่ซ้ำไปครับ
อืมคือถ้าเรียกว่าออกมาในลักษณะนี้นี่ดูเหมือนจะช่วยอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าฝ่ายหนึ่ง
ผ่านผู้ประกอบการซื้อช่วยผ่านผู้ประกอบการ